สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ครูก้อยจะมาแนะนำหนังสือเล่มสำคัญที่จะทำให้เด็กๆนั้นสามารถจดจำและเปล่งท่องพยัญชนะได้ดีและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ กอไก่น้อมไหว้นี้จะเป็นกอไก่สำนวนใหม่ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวกานต์ปทุมสูติเขียนขึ้นนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวการหรือครูการที่ซึ่งเป็นผู้คนเดียวกับที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะ เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ง่ายนิดเดียวนะคะ กอไก่น้อมไหว้สำนวนใหม่นี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากสำนวนเก่าที่เราท่องๆกันอยู่ว่าก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้านะคะอันนั้นเป็น สำนวนโบราณที่เราท่องกันมายาวนานแล้วนะ แต่ว่ากอไก่น้อมไหว้ของครูการเนี่ยจะท่องแตกต่างกัน แต่จะเป็นบทร้อยกรองที่ใช้ถ้อยคำง่ายๆ มีชีวิตชีวา มีจังหวะจะคนสนุกสนานนะ เดี๋ยวครูก้อยจะยกตัวอย่างเช่นกอไก่น้อมไหว้ ขอไข่สวัสดี ขอขวดพาที คอควายครื้นเครง คอคนยิ้มกว้าง คอระฆังหง่างงิ่ง งองูร้องเพลงจอจานมีน้ำใจนะ ของครูการก็จะท่องลักษณะแบบนี้ ส่วนถ้าใครอยากจะลองฝึกท่องแบบเต็มตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย ไปเปิดดูคลิปที่ครูก้อยทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคลิปเพลงกอไก่น้อมไหว้นะคะถ้าใครติดตามในเพจก็ลองไปดูในส่วนของวิดีโอนะ แต่ถ้าใครติดตามในช่อง YouTube นะคะ ก็ลองไปค้นดูเพลงกอไก่น้อมไหว้นะคะ search คำว่ากอไก่น้อมไหว้ก็ได้ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาเลยนะกอไก่น้อมไหว้สำนวนใหม่นี้นะคะ จะเป็นสำนวนที่สอดแทรกทั้งในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม วิถีวัฒนธรรม อย่างเช่นที่ครูก้อยท่องเมื่อกี้เนาะกอไก่น้อมไหว้ ขอไข่สวัสดี ขอขวดพาที่คอควายครื้นเครง ขอคนยิ้มกว้าง ขอระฆังหง่าเหง่งงองูร้องเพลงจอจานมีน้ำใจนะ น้ำใจแบบนี้ใช่ไหม <laughs> เป็นแบบคุณครูจะพาเด็กๆเปล่งท่องแล้วก็ทำท่าประกอบกันก็ได้นะ เพราะว่าหลายๆโรงเรียนอ่ะเขาก็มีท่าเต้นนะ อย่างเช่นโรงเรียนอนุบาล โรงเรียนตชดเนี่ยนะครูดาริกา ขอยกตัวอย่างครูดาริกาเขาเคยส่งคลิปมาให้ดู เป็นเด็กชนเผ่าอาคา เต้นกอไก่น้อมไหว้กันอูน่ารักมากนะ ใส่ชุดชนเผ่าแล้วก็มีการเต้นประกอบท่าทางนะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ ดังนั้นคุณครูก็สามารถพาท่องเปล่งท่องร้อยกลอง แล้วก็อาจจะใส่ทำนองก็ได้นะ จะใส่เป็นบทอาขยานทำนองเสนาะก็ได้ หรือจะมีท่าประกอบกัน หรือบางโรงเรียนเขาก็เอาไปใส่ท่ากายบริหารก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ซึ่ง ในหนังสือกอไก่น้อมไหว้นี้นะคะ จะเปิดดูให้ดูในเล่มนี้ ภาพประกอบสีสันสดใสมากเลยค่ะเล่มใหญ่เหมาะมือนะคะสำหรับเด็กๆถือเด็กๆเปิดอ่านแบบนี้ก็ได้นะคะเด็กๆก็จะเห็นชัดเจนดีตัวหนังสือมันใหญ่เลยนะใหญ่มากแล้วก็หรือถ้าคุณครูใช้เปิดให้เด็กๆดูแบบนี้ก็จะตัวที่เน้นคือตัวนี้นะคะตัวพยัญชนะส่วนตัวอาขยานตรงนี้เนี่ยตัวเล็กๆเหล่านี้เราไม่ได้มีไว้ให้เด็กๆอ่านนะยกเว้นเด็กประถมที่เขาอ่านได้แล้วเนี่ยเขาก็จะอ่านเหมือนบทอาขยานเหมือนอ่านนิทานแต่ถ้าเป็นเด็กๆเล็กๆเด็กอนุบาลเด็กป
Okay.
.1 เนี่ยก็จะพยายามชี้ชวนกันดูตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วคุณครูก็พาท่องพาดูภาพประกอบสีสันสดใสภาพประกอบน่ารักน่ารักในกอไก่น้อมไหว้เล่มนี้นะคะไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนวาดค่ะผู้วาดก็คือครูเก่งภูมิไทยปทุมสูตรนะคะภูมิไทยปทุมสูตรก็คือลูกชายของครูการแล้วก็เป็นพี่ชายของครูก้อยนั่นเองนะคะเดี๋ยวครูก้อยจะพาดูข้างใน นอกจากตัวอย่าง หน้านี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันเนี่ยหน้าแรกแบบนี้นะคะก็จะมีเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยเป็นบทท่องที่เป็นร้อยกรองสั้นๆนะคะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกกอไก่น้อมไหว้ขอไข่สวัสดีขอขวดพาทีขอควายครื้นเครงตรงนี้แต่มันไม่จบแค่นี้นะคะในหนังสือกอไก่น้อมไหว้เล่มนี้ยังมีบทอาขยานอีกนะคะบทอาขยานนี่บทอาขยานที่เห็นไหม นะคะบทอาขยานที่จะช่วยนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยสามารถเปล่งท่อง ฝึกเปล่งท่องเปล่งเสียงเปล่งคำได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือคุณค่าของอาขยานเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าที่ผู้ใหญ่บางท่านพูดว่าท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง การท่องแบบนกแก้วนกขุนทองไม่ได้หมายรวมถึงอาขยานนะคะถามว่าคุณค่าของอาขยานคืออะไรลำดับแรกเลยคุณค่าของอาขยานก็คือทำให้เด็กๆได้คลังคำ คลังคำที่มันก็คือถ้อยคำต่างๆรวมถึงการเรียบเรียงประโยคที่อยู่ในบทอาขยานนั่นแหละทำให้เด็กๆมีคำที่จะอยู่ในหัวเขาอะค่ะแล้วก็ นำมาใช้เพื่อใช้ในการสื่อสารและหรือการพูดหรือรวมถึงการฟังด้วยก็จะมีคุณค่าในส่วนนั้นและที่สำคัญไม่น้อยไปกว่านี้นะคะไม่น้อยไปกว่ากันก็คือในบทอาขยานเนี่ยจะเวลาที่เด็กๆท่องอาขยานจะมีลักษณะคล้ายๆกับการ บทสวดมนต์นะคะของ พระสงฆ์หรือนักบวชนะคะบทอาขยานเหล่านี้จะช่วยจัดระเบียบจิตทำให้เด็กๆมีสมาธิเวลาที่เด็กๆบางเรียนเนี่ยเวลาที่เด็กๆวิ่งเล่นกันหรือว่าคุยกันไม่สนใจฟังครูเนี่ยเขาก็จะนำเอาอาขยานมาให้เด็กๆเปล่งท่องก่อนนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อให้เด็กๆมีสมาธิมากยิ่งขึ้นและมันก็จะได้คลังคำด้วยและที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในบทอาขยานทุกบทจะเป็นลักษณะของคำคล้องจองและจังหวะจะโคนซึ่งไอ้จังหวะจะโคนนี่แหละค่ะจะทำให้เด็กๆนั้นมีจังหวะคุมจังหวะได้ดีนะคะและเมื่อเด็กๆ เรียนชั้นสูงขึ้นไปไปสู่การแต่งคำประพันธ์ต่างๆอะค่ะจังหวะจากคนเหล่านี้จะเป็นจังหวะที่ดีที่ทำให้เด็กๆนั้นรู้จักที่จะเขียนคำเขียนประโยคหรือเขียนคำร้อยกรองได้อย่างมีจังหวะนะคะดังนั้นอาขยานไม่ใช่การท่องแบบนกแก้วนกขุนทองนะคะถ้าท่องอย่างรู้คุณค่าก็จะได้คุณค่าจากอาขยานมหาศาลเลยทีเดียว
มหาศาลเลยทีเดียว
นะเอาคราวนี้เรามาดู ในกอไก่น้อมไหว้นะ อาขยานในกอไก่น้อมไหว้นี้นะคะในแต่ละบทก็จะสอดแทรก คุณธรรมจริยธรรมวิถีวัฒนธรรมรวมถึงแง่คิด ชวนที่คุณครูสามารถชวนเด็กๆคิดวิเคราะห์ได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะครูก้อยจะยกตัวอย่างเช่นมาดู บทแรกเลยนะคะกอไก่น้อมไหว้นะกอไก่น้อมไหว้เกไก่ไหมนี่ฉันไหว้แบบนี้แบบใครกันหนอยายตาย่าปู่คุณครูแม่พ่อทุกท่านและเนาะเป็นแบบฉันเองแบบนี้แบบนี้นะคะ ท่องกันเสร็จคุณครูก็อาจจะชวนไหว้นะแบบนี้แบบนี้ชวนกันไหว้ชวนกันสวัสดีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเรียนรู้ผ่านการเปล่งท่องและการปฏิบัตินะแต่ท่องเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินผ่านอาขยานกอไก่น้อมไหว้นะเดี๋ยวครูก้อยจะพาดูตัวอย่าง อีกสักนิดหน่อยมาดูตัวนี้ตัวนี้น่ารักชอช้างเด็กๆชอบนะชอช้างนี่เด็กๆชอบมากชอช้างขยับไหล่เหงื่อไหลหยดแหมะลูกช้างเตาะแตะเล่นออกกำลังลูกเก้งลูกหมีชะนีละมั่งมากันพร้อมพรั่งโยกข้างช้างน้อยอโยกเยกหยึกหยักโยกเยกหยึกหยักนะก็ชวนคุณอนุบาลชวนเด็กโยกเยกหยึกหยักนะท่องไปโยกไปเยกไปนะกับชอช้างขยับไหล่นะชอช้างขยับไหล่ก็น่ารักอ่ะนะคะแล้วก็ได้กิจกรรมประกอบจังหวะด้วยได้ความน่ารักได้ชีวิตชีวา เพราะว่าครูการใช้คำง่ายๆแต่มีชีวิตชีวาทำให้เด็กๆได้คลังศัพท์ด้วยนะคลังคำคลังศัพท์เงินไหลหยดแม่โอ้แม่เนี่ยเป็นภาษาพูดก็จริงแต่เป็นภาษาพูดที่น่ารักนะเงินไหลหยดแม่นะหยดแม่เป็นหยดหยดเลยนะเด็กๆก็ได้คำลูกช้างเตาะแตะเตาะแตะก็คือเดินแบบไม่ค่อยแข็งแรงนะเตาะแตะเหมือนเด็กๆเลยนะครูก็พาเด็กๆชวนคุยนะชวนคุยชวนกันเล่นมาดูตัวอย่างต่อมาครูก้อยจะพาดูตัวอย่าง จริงๆมันน่ารักทุกตัวเลยอ่ะบทท่องของครูการนะน่ารักทุกตัวเลยอ่ะมาดูตัวนี้นี่ ตัวนี้เด็กๆก็ชอบนะยอยักษ์ยอยักษ์ปกป้องยอยักษ์ปกป้องกระบองร่วงหล่นเพราะยืนตากฝนจนเป็นไข้หวัดเด็กๆช่วยไว้กระบองไม่พัดแต่ยักษ์กำหมัดไม่พูดไม่จายักษ์จามฟิตฟิต ทำไมยักษ์จามฟิตฟิตล่ะเด็กๆคุณครูก็อาจจะคุณพ่อคุณแม่เนาะอาจจะชวนเด็กๆคิดคุยนะคะเด็กๆคิดคุยนะว่าเอ๊ะทำไมยอยักษ์ไม่พูดไม่จาเลยทำไมยักษ์จามฟิตฟิตล่ะเด็กๆยักษ์เป็นหวัดยักษ์ก็เลยจามฟิตฟิตเด็กๆแล้วทำยังไงล่ะลูกถ้าหนูไม่อยากเป็นหวัดแล้วถ้าเวลาฝนตกลงมาเราทำยังไงดีไปหลบที่ไหนดีชวนกันคุยชวนกันคิดชวนกันวิเคราะห์นะคะเนี่ยก็เป็นการชวนคุยชวนคิดผ่านอาขยานของกอไก่น้อมไหว้เล่มนี้ได้นะคะมีทุกบทเลยค่ะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก มีครบเลยนะแต่ละตัวก็ใช้ถ้อยคำง่ายๆที่เด็กๆท่องได้ง่ายไม่ยากค่ะแล้วก็สนุกด้วย เด็กๆหลายโรงเรียนนะคะที่ใช้กอไก่น้อมไหว้เนี่ยก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าครูคะมันสนุกเพราะว่าเด็กๆก็ได้ action น่ะเขาได้มีลีลาประกอบจังหวะแล้วก็คือคำมันชวนรู้สึกอะนะคะเด็กๆก็จะสนุกกับการท่องกอไก่น้อมไหว้สำนวนใหม่ของครูการเล่มนี้ นอกจากนั้นนะคะในท้ายหนังสือกอไก่น้อมไหว้เดี๋ยวครูก้อยจะเปิดให้ดู ท้ายสุดเลยเล่มนี้ ใน 2 1 2 2 3 4 ใน 4 หน้าสุดท้ายเนี่ย1 2 3ใน3หน้า 3 หน้าสุดท้ายของหนังสือกอไก่น้อมไหว้อะค่ะ จะเป็นแนวทางการสอนเป็นแนวทางการสอนและการปูพื้นฐานทักษะทางภาษากับเด็กๆอนุบาลนะก็จะมีคำแนะนำอยู่ในท้ายหนังสือกอไก่น้อมไหว้เล่มนี้ว่าต้องเริ่มอย่างไรเป็นการเตรียมทักษะภาษาก่อนขึ้นป.1 เตรียมทักษะภาษาตั้งแต่การชวนเปล่งชวนพูดชวนท่องนะการฝึกเขียนเส้นวาดภาพอะไรต่างๆก็จะอยู่ในท้ายนะคะเป็นคำแนะนำรวมทั้งตัวอย่างลายเส้นต่างๆที่ครูอนุบาล จะเป็นคำแนะนำให้ครูอนุบาลหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะได้เห็นแนวทางการปูพื้นฐานทักษะทางภาษาก่อนที่ลูกน้อยของเราเนี่ยจะขึ้นไปสู่ชั้นป.1 หรือชั้นที่สูงขึ้นไปนะคะและอย่างที่ครูก้อยเคยเน้นย้ำมาตลอดในเกือบจะทุกคลิปเลยนะครูก้อยจะเน้นย้ำว่า ก่อนที่เราจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ไปฝึกแจกลูกสะกดคำผันเสียงให้สามารถอ่านออกเขียนได้เนี่ยเบื้องต้นเลยเราจะไม่สามารถก้าวข้ามพยัญชนะไปได้ ถ้าเด็กๆเปล่งเสียงพยัญชนะไม่ถูกต้องเปล่งเสียงสระไม่ได้หรือไม่รู้จักเสียงของพยัญชนะว่ากจดตบปอถ้าเด็กๆไม่รู้จักเสียงหรือเด็กๆไม่รู้จักรูปร่างของพยัญชนะแต่ละตัวไม่สามารถแยกแยะได้ว่าพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรหรือพอฟังเสียงแล้วไม่สามารถเขียนลงไปได้ว่าพยัญชนะตัวจอเขียนอย่างไรคือถ้า ขั้นตอนนี้ไม่แม่นยำนะคะหรือเรากระโดดหายกระโดดข้ามมันไปเลยเนี่ย การจะนำพาเด็กๆไปสู่การอ่านออกเขียนได้เนี่ยเป็นเรื่องยากค่ะ เด็กๆจะแจกลูกสะกดคำไม่ได้นะคะถ้าเขาไม่รู้จักพยัญชนะไม่รู้จักเสียงของพยัญชนะดังนั้นการท่องกอไก่น้อมไหว้ก็จะทำให้เด็กๆนั้นสามารถจดจำและเขียนพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้อย่างแม่นยำและมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะเพลิดเพลินมีความสุขมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นนะคะกอไก่น้อมไหว้เนี่ยพิมพ์มาหลายเวอร์ชั่นมากนะหลายปกนะคะจะให้ดูปกเก่าปกเก่าๆบางโรงเรียนนะใช้ปกนี้อยู่ใช้ได้เหมือนกันนะท่องเหมือนกันเลยแต่เล่มนี้เป็นเล่มแรกเลยเป็นปกแบบแรกคือสีฟ้านะใครมีรุ่นบุกเบิกอันนี้ของขลังนะคะหาไม่ได้แล้วไม่มีขายไม่มีจำหน่ายแล้วนะอย่างเล่มนี้ถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวครูก้อยจะเขียนรายชื่อร้านหนังสือที่สามารถสั่งซื้อได้นะคะไว้ใต้คลิปนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะแนะนำเล่มนี้ครูการเนี่ยจะแนะนำมีคำแนะนำสำหรับผู้ใหญ่เอาไว้นะคะ
Okay.
เป็นคำแนะนำเป็นบทร้อยกรองสำหรับผู้ใหญ่คือไม่ได้มีแค่บทร้อยกรองสำหรับเด็กนะมีบทร้อยกรองสำหรับผู้ใหญ่ด้วยอย่างเช่นตัวนี้ตัวนอนเนนครูก้อยจะยกตัวอย่างนะครูการจะเขียนคำแนะนำสำหรับผู้ใหญ่ในการจัดกิจกรรมของเด็กว่าเมื่อเด็กงอกงามค่อยตามกระเตื้องภาษาพาเรืองจริยปัญญาภาษาพาสุขผูกใจเสน่หาอย่าให้คิดว่ามันเรียนยากเย็นสอนรักการอ่านต้องอ่านให้เห็นมุมเรียนอ่านเล่นมุมบ้านอ่านรักนอนเนนก้าวนำแอบจำรู้จักเนนน้อยเก่งนักคนนั้นคนไหน สอนรักการอ่านต้องอ่านให้เห็นมุมเรียนอ่านเล่นมุมบ้านอ่านรักตรงนี้คุณครูคุณพ่อคุณแม่คิดถึงอะไรคะสิ่งที่ครูการสอดแทรกเอาไว้ในบทอ่านสำหรับผู้ใหญ่ ครูการกำลังให้แนวทางเอาไว้ว่าการอ่านไม่ได้เกิดจากคำสั่งหรือการสอนแต่ความรักการอ่านของเด็กๆจะเกิดจากการที่ผู้ใหญ่ทำให้เห็นและเป็นให้ดู ถ้าบ้านไหนเด็กๆเห็นพ่อแม่อ่านหนังสืออ่านวรรณกรรมอ่านหรืออ่านนิทานให้ฟังเด็กบ้านนั้นจะเป็นเด็กที่รักการอ่านนะการอ่านต้องพาทำนะเล่าให้เด็กๆฟังเล่าให้ฟังทุกคืนทุกวันทุกวันนะเด็กๆก็จะรักการอ่านแล้วถ้าบ้านไหนมีหนังสือวางไว้ในมุมต่างๆนะมีมุมหนังสือมีชั้นหนังสือเด็กๆก็จะมีหนังสืออยู่ข้างกายที่เขาอยากหยิบจับเมื่อไหร่เขาก็จะหยิบจับออกมาแล้วก็เปิดอ่านในมุม ห้องสักมุมหนึ่งของอนุบาลของชั้นป.1 ก็ควรจะมีนิทาน มีวรรณกรรมที่เหมาะกับเด็กๆในแต่ละวัย เมื่อเด็กๆว่างเว้นจากการเรียน เด็กๆก็ไปหยิบจับหนังสือ ไปหยิบจับนิทานเหล่านั้นมาอ่านมาเปิดมาดูครูก้อยสังเกตเห็นเด็กป.1 หลายคนนะคะ เด็กป.1 ป.2 เนี่ยที่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ พอเขาไปเปิดนิทานนะคะ ไปเปิดนิทานเขาก็ทำท่าเหมือนอ่านได้ แม้ว่าเขาอ่านไม่ได้ แต่หนังสือนิทานเหล่านั้นจะเป็นพลังทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความอยากรู้อยากเรียนและอยากอ่านได้ เด็กบางคนนะถึงขั้นครูคะตรงนี้อ่านว่าอะไรคะครูครับอ่านให้ผมฟังหน่อย เขาก็จะเกิดพลังใจเกิดความรู้สึกอยากรู้อยากเรียนนะคะก็เป็นกำลังใจทำให้เขาเนี่ย ตั้งมุ่งมั่นและอยากเรียนกับคุณครูมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ครูการสอดแทรกเอาไว้ในบทสำหรับผู้ใหญ่นะคะครูก้อยขอยกอีกสักบทหนึ่งนะ ตัวสุดท้าย จากครูคนแรกเข้าแบกเข้าหาม ครูผู้พยายามตามกตัญญูตา จากเรือลำเริ่มเสริมเรือริมท่า ถึงไอทีลีลาเชี่ยวสาคริน ภาษาเลื่อนไหล ความเป็นไทยแหว่งวิ่น ใฝ่ฟ้าราคินกำลังกินกลืน ฮอนกฮูกออกเดินทาง กลางค่ำดึกดื่น ขอความรักยื่นคบไฟให้เธอ ให้ความรักก่อนให้ความรู้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าคุณครูคุณพ่อคุณแม่ เริ่มต้นหยิบยื่นความรู้ให้กับเด็กๆ โดยปราศจากความรักและความเข้าใจ เด็กๆจะไม่มีกำลังใจในการเรียนรู้ ดังนั้นกำลังใจในการเรียนรู้ที่สำคัญของเด็กๆ ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่หนังสือหรือตำราต่างๆ แต่เป็นความรัก ถ้าเรามีความรักและความเข้าใจให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะมีพลังใจที่จะก้าวและออกเดินทางไปสู่โลกของการเรียนรู้ และการอ่านออกเขียนได้นะคะแต่ว่า เนื่องจากในบท สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยพอสำนวนนี้ทำไมครูการจึงตัดไปก็เพราะว่ามันค่อนข้างยาวค่อนข้างเยอะ ก็จะทำให้ตัวหนังสือมันต้องบีบเล็กลงนะคะก็เลยตัดบทสำหรับผู้ใหญ่แต่ว่าก็เปิดประตูไว้สำหรับที่ให้ผู้ใหญ่นั้นได้ เปิดกว้างทางความคิดได้มีจินตนาการอิสระในแต่ละบุคคลนะคะแต่ว่าบทอาขยานสำหรับเด็กก็จะยังคงอยู่และก็ทำให้มันตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นนะน่าสนใจสำหรับเด็กๆมากขึ้นถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวครูก้อยจะ ให้รายชื่อร้านพร้อมเบอร์โทรเอาไว้ในใต้คลิปนี้นะคะ และสิ่งสำคัญที่ครูก้อยฝากไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะที่สอดแทรกไว้ในอาขยานของครูการก็คือให้ความรักก่อนให้ความรู้จะทำให้เด็กๆมีพลังชีวิตในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อยากจะให้ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานการศึกษากันด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ